ก็หนึ่งเนาะรอราคาตัดขึ้นไป สอง รอราคามีการกลับมา retest เกิด พี เอ Price Action สามเนาะก็ mfi เกิดในส่วนของบริเวณเหนือ ห้าสิบ นะครับทั้ง สอง ตัวเลยนะ แล้วก็สุดท้ายครับเราก็จะมาเข้าในส่วนของ Entry แล้วก็ เอส แอล ก็เหนือตรงนี้เนาะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนในการลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงแนวทางในการแบ่งปันความรู้เท่านั้น การลงทุนในผลิตภัณฑ์ที่มีความเสี่ยงสูง ผู้ลงทุนควรศึกษาและทำความเข้าใจให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆสำหรับเทคนิค Sniper Money Flow ภาคทฤษฎี แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้โบรกเกอร์ที่ดี ต้องนี่เลย ไอ ยู เอ็กซ์ โบรกเกอร์ที่ได้รับมาตรฐานระดับสากล เปิดให้บริการมากว่า เจ็ด ปี ข้อดีของเขามีเพียบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ spread ต่ำเริ่มต้นอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ pip นะครับ สอง นะครับ ทุกประเภทบัญชี ฟรี swap นะครับ สาม ครับ ก็มีในส่วนของตัว leverage ให้เพื่อนๆเลือกใช้งานเนี่ยได้ถึง หนึ่งต่อ สามพัน แล้วก็ สี่ ครับมี lot back นะครับ lot back เนี่ยเวลาเพื่อนๆเทรดนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อการขายเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้คะแนนมา ซึ่งคะแนนตรงนี้เพื่อนๆสามารถแลกเป็น gift voucher ของทาง ไอ ยู เอ็กซ์ ได้เลย ผลิตภัณฑ์นะครับทาง ไอ ยู เอ็กซ์ เนี่ยมีให้เพื่อนๆเลือกเทรดมากถึง สองร้อยห้าสิบ รายการเลยนะครับ บวกบวกบวกไปเลยนะครับ ส่วนเรื่องของ support นะครับมีติดปัญหาอะไรก็สามารถทักไปได้เลย ยี่สิบสี่ทับเจ็ด นะครับ แล้วก็เรื่องของการฝากถอนเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าไวมากๆนะครับอยู่ที่ สองถึงสิบห้า นาทีเท่านั้น และก็สุดท้ายครับเพื่อนๆที่ยังไม่มีบัญชีของ ไอ ยู เอ็กซ์ เลยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับ สมัครง่ายๆนะครับ ไม่เกิน สองถึงห้า นาทีก็เรียบร้อยแล้ว แล้วก็สามารถที่จะรับโบนัสเนี่ยครับไปใช้ไปเทรดกันได้เลย ก็คือเป็นโบนัส สามสิบ เหรียญของทาง ไอ ยู เอ็กซ์ ที่จะมอบให้นั่นเอง ซึ่งถ้าเพื่อนๆเทรดตามเงื่อนไขครบเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้นะครับ สามารถถอนได้ก็คือมี ห้าสิบ เหรียญ มี หนึ่งร้อย เหรียญ แล้วก็มี หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ เพื่อนๆก็สามารถที่จะดูในส่วนของรายละเอียดเนี่ยสามารถทักไปหาแอดมินตรงนี้ได้เลย โอเคครับ เรายังอยู่กันในเทคนิคเทรดทอง Sniper Money Flow จุดเข้าแถว สอง part ที่ สอง นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูในคลิปวิดีโอนี้เลยผมแนะนำให้เพื่อนย้อนกลับไปดูในส่วนของ part แรกก่อนนะครับ เป็นภาคทฤษฎีเนาะส่วนเพื่อนที่ดูกันแล้วนะครับ เรามาต่อกันภาคปฏิบัตินะครับ ผมก็จะใช้ในส่วนของโปรแกรม เอ็ม ที ไฟว์ ของ Broker ไอ ยู เอ็กซ์ เนี่ยในการ backtest ระบบให้เพื่อนๆเนี่ยได้มีความเข้าใจในตัวระบบ นี้ได้มากขึ้นเนาะถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ ก็ตัวอย่างแรกเนาะก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วก็กด Ctrl R นะถ้าเพื่อนๆอยากที่จะ backtest ตามผมเนาะส่วนเพื่อนๆอยากให้ผมมาทำในส่วนของการสอนวิธีการ backtest แบบละเอียดยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาดูเนาะเดี๋ยวผมจะทำเป็น อี พี แยกไว้ให้โอเคไหมครับเรามาดูในส่วนของตัวอย่างแรกกันเลยนะครับเพื่อนๆเห็นอะไรบ้างเนาะเรามาดูกันเลยนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยมีการเกิดอะไรครับ เส้นตัว ema เนี่ยมีการ cross up นะครับตัดขึ้นมานะเราก็จะหาสัญญาณในการเข้าเทรดเนาะสัญญาณแรกที่เราเจอนะเพื่อนๆก็จะเห็นตรงนี้เห็นไหมครับ ราคาเนี่ยเกิดในส่วนของตัว up trend ขึ้นมาเนาะแล้วก็ราคากลับมา retest retest เนี่ยจะต้องเกิดในส่วนของอะไรครับ price action เนาะที่เป็นตัว reversal เนี่ยหรือว่าที่ผมเรียกผมชอบใช้ก็คือตัว พี เอ หางยาว กลับมา test ในส่วนของตัว ema เส้น เก้า แล้วก็เส้น ยี่สิบเอ็ด นะครับแบบนี้เราก็จะทำการเข้าเทรดใน entry แท่งถัดไป แล้วก็ตัว ที พี ก็จะวางเป็นในส่วน high แล้วก็ stop loss เราก็จะมาวางไว้ที่จุด low ต่ำกว่าตัวที่เกิด price action นะครับ ตรงนี้ สิบถึงยี่สิบ pip หรือว่าเพื่อนๆจะชอบแบบความปลอดภัยก็มาตั้งเหนือกว่าตัวเส้นแนวรับได้เลยนะแบบตัวอย่างนี้เนาะโอเค ทีนี้เราก็มาดูว่าราคาเนี่ยก็มีการปรับตัวขึ้นไปนะครับเพื่อนๆหรือว่าเพื่อนๆอยากจะเก็บแบบกำไรยาวๆเนาะก็รอให้ราคาเนี่ยเกิดในส่วนของตัวอะไรครับตัว ที พี เนาะอ่ะก็รอให้ราคาเนี่ยมีการเกิด ที พี เนาะแบบนี้นะเพื่อนๆรอให้เกิดในส่วนของตัวแนวรับที่เกิดขึ้นใหม่เนาะตรงนี้เนี่ยก็สามารถใช้เป็นในส่วนของตัว ที พี เนาะในการวางได้เช่นกันอ่ะอันนี้ก็จบไปนะครับสำหรับในส่วนของตัวอย่างแรก เราไปดูในส่วนของตัวอย่างต่อไปกันเลย โอเคครับ เรามาดูในส่วนของตัวอย่างถัดไปกันเนาะก็ตรงนี้เป็นตัวอย่างในส่วนของฝั่งอะไรครับ ฝั่งหน้า sell นะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยมีการเกิดอะไรครับ ราคามีการปรับตัวลงมาเนาะแล้วก็เราจะรอให้ราคาเนี่ยกลับมา retest อ่าซึ่งตรงนี้นะครับราคาเนี่ยได้กลับมา retest แล้วเนาะแต่ยังไม่เกิดรูปแบบการกลับตัวเนาะมาเกิดรูปแบบการกลับตัวก็คือตรงนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆเราก็จะมาวางในส่วนของ entry นะครับในแท่งเทียนถัดไปตรงนี้นะเพื่อนๆแล้วก็ เอส แอล เอส แอล เนี่ยเราก็จะมาวางตรงด้านบนตรงนี้นะครับเพื่อนๆอ่าแบบนี้เนาะหรือเพื่อนๆจะปลอดภัยก็วางเหนือตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะอ่าส่วน ที พี นะ ที พี แรกเนี่ยเราก็จะใช้ตรงนี้ได้เลยนะอ่า ที พี แรกก็จะเก็บตรงนี้นะครับ ก็คือตรงนี้เนี่ยมันคือ low ก่อนหน้านะเพื่อนๆที่เราเห็นเนาะอ่าเป็น ที พี แรกแล้วก็ ที พี ที่สองเนี่ยเพื่อนๆอาจจะใช้ในส่วนของตัวแนวรับแนวต้านนะ ถ้าเกิดขึ้นเป็นแนวรับแนวต้านใหม่เนาะที่เกิดขึ้นเนี่ยตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้เป็นวางในส่วนของตัว ที พี ได้เลยเดี๋ยวมารอดูตัวอย่างนะว่าจะเกิดในส่วนของตัวแนวรับไหมแนวรับแนวต้านที่เกิดขึ้นไหมครับเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะเห็นไหมครับเพื่อนๆตรงนี้เนี่ยราคาก็เกิดในส่วนของแนวรับใหม่นะเป็นเส้นสีแดงๆตรงนี้เนี่ยตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะออกได้เลยนะครับ ใช้เป็นจุดออกก็คือเป็น ที พี ที่สอง ในการออกได้เลย ตรงนี้เพื่อนๆก็จะเห็นว่าราคาเกิดอะไรครับ ราคาเนี่ยมีการเกิด price action นะกลับตัวนะครับ ในบริเวณตรงนี้เห็นไหมตรงนี้เนาะ นะครับราคาก็มีการทิ้งตัวลงมาแล้วก็มาชนในส่วนของตัว ที พี เนาะก็ถือว่าตรงนี้เนี่ยเป็นตัวอย่าง Case Study ที่ ดีมากๆนะครับออเดอร์นี้เนี่ยเราก็ win อีกเช่นเคยนะก็ไปดูในส่วนของตัวอย่างต่อไปกันเลยครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยมีการ cross up เนาะในบริเวณตรงนี้เนาะ ราคามีการ cross up แล้วก็เกิดในส่วนของ price action ในตรงนี้เนาะเรามาทวนในส่วนของตัว trade setup กันอีกครั้งหนึ่งเนาะ ก็หนึ่งเนาะรอราคาตัดขึ้นไป สอง รอราคามีการกลับมา retest เกิด พี เอ price action สามเนาะก็ mfi เกิดในส่วนของบริเวณเหนือ ห้าสิบ นะครับทั้ง สอง ตัวเลยนะ แล้วก็สุดท้ายครับเราก็จะมาเข้าในส่วนของ entry แล้วก็ เอส แอล ก็เหนือตรงนี้เนาะ อ่ะทีนี้เราก็จะรอให้ราคานะมีการเกิดอะไรครับ ขึ้นไปเนาะทีเนี้ย เพื่อนๆก็สามารถนะถ้ามันไม่มีทางซ้ายมือเนี่ยมันไม่มีตัว high เนาะก็ใช้ในส่วนของตัว อาร์ เนาะจากที่เราจะวัดระยะเนี่ยจาก entry มา ที่ เอส แอล เนี่ยก็วัดระยะเป็น อาร์ หนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยใช้เป็นในส่วนของการวาง ที พี ได้เลยเนาะหรือว่าเพื่อนๆจะใช้วิธีอื่นก็ได้เช่นกันเนาะอ่ะทีนี้ ที พี ที่สองของเราก็คือรอให้เกิดในส่วนของอะไรครับเกิดในส่วนของบริเวณแนวต้านใหม่ที่เกิดขึ้นเราก็จะทำการปิดออเดอร์นะก็ถือว่าเป็นการเก็บยาวๆนั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะ ก็มาดูกันครับว่าราคานี้จะชนในส่วนของตัว ที พี เราหรือว่า เอส แอล เราเนาะก็มาดูกัน อ่ะโอเค โอเคครับตรงนี้เราก็สามารถที่จะออกได้เห็นไหมครับเกิดในส่วนของตัวแนวรับแนวต้านใหม่เนาะตรงนี้ก็สามารถที่จะออกได้เช่นกันนะหรือเพื่อนๆจะถือนะครับปิดกำไรบางส่วนแล้วก็สามารถที่จะถือยาวก็ได้เช่นกันนี่ก็เป็นในส่วนของตัวไอเดียนะครับในการเข้าเทรดนะเพื่อนๆก็หวังว่าในส่วนของตัวระบบนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับส่วนคำแนะนำนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะนำในส่วนของ พี เอ การกลับตัวต่างๆนะครับมาประยุกต์ใช้สามารถปรับเปลี่ยนในส่วนของตัว ที พี เอส แอล ได้แล้วก็สิ่งสำคัญนะครับในกรณีนี้นะครับถ้า ใช้ในส่วนของกลยุทธ์ทำตามผมเนี่ยออเดอร์นะครับอาจจะออกไม่บ่อยนะครับแต่ออกเมื่อไหร่เนี่ยมีจุดเข้าที่แม่นยำ เอส แอล ต่ำแล้วก็รีด อาร์ ได้มากกว่า หนึ่งต่อสอง อย่างแน่นอนแล้วก็สามารถที่จะใช้ประกอบกับเทคนิคอื่นนะครับเพื่อให้ออเดอร์เนี่ยมีจำนวนที่เยอะขึ้นก็ได้นะครับโอเคครับก็เพื่อนๆที่กำลังดูคลิปวิดีโอนี้อยู่เนาะหากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกเนื้อหาดีๆของเราด้วยนะครับแล้วก็หากเพื่อนๆอยากให้เราทำในส่วนของเทคนิคใดเพิ่มเติมสามารถที่จะคอมเมนต์กันไว้ได้เลยวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ